บรรยากาศยามแลงพี่น้อง พ้อกันบ่ดุปานใด เมื่อยพี่น้องเอ้ย บ่ไหว ทักทายสบายดีกันตอนแลงพี่น้อง หมากหุ่งก็เบิดแล้ว โอ้ ยายก็นับมื้อนับสิบ่ได้อยู่นำพี่น้อง บ่แม่นมื้ออื่น มื้ออื่นก็มื้อนอนบ้าน วันจันทร์ออกมา วันคาน วันพุธเมืออีก เมืออีกก็สามมื้อสามคืน พอแฮงพี่น้อง มีแต่งานกับงาน ตำหมากเผ็ด เตรียมงานขึ้นบ้านใหม่
สบายดีพี่น้อง
เตรียมงานขึ้นบ้านใหม่ แม่มาเดี่ยว
เตรียมงานขึ้นบ้านใหม่ เตรียมงานบุญ
งานบุญต่องานดองอีก ไปแจกบัตรสอบบัตรเชิญ พอรายชื่ออีหลาส่งมาให้แหน่เด้อ ตัวนี้เป็นต้มพี่น้อง หันมาทางนี้เฮาพี่น้อง หันมาทางนี้เฮาก็สิเป็น สิก้อยปลาสุกแล้ว นี่ลวกสุกแล้ว ลวกสุกแล้วนะจ๊ะ ท่านได้โมบุญโมทานนำเพิ่น โอ้ย
มื้อนึงบ่ไป มื้อฮื้อนะ
ไปเนี่ย เออ เมือหยัง
มื้อฮื้อนะ
ก็อยากเมือหั้นแหละ ไผสิอยู่
มึงออกมา มึงออกมา
กูบ่สิเมือก็ไปกับลูกกูสองคนนะ
เอา อาจารย์บ่มา บ่สตอนเที่ยง
เออ มื้อฮื้อนะ กูว่าสิเมือแล้วสิปะมันอยู่นำพ่ออีมุ หรือว่าสิหอบกันเมือเบิดบ่กูกะ เผ็ดขั่วกับเผ็ดพี่น้อง ใส่บ่หลายส่ำนี้ก็ โอ้ย พังเบิ่งนี่แหละ จักสิเป็นแนวมาใด วันอาทิตย์ก็พ่ออีหมู่ก็บ่ไปเวียกดอก บ่ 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 นี่ก็กินเบิดบ่ มาซะมา ตาเขียวย่อพาข้าวกินเอง
นั่งไงเดียวนี่
ไม่ทำได เอาบ่ได้กะจ้ำจ้ำ บัดนี้เฮ็ดก้อยลองเบิ่ง ป้าโทษสมาเพชรตาแท้นี่นะ อย่าใส่หลายเด้อพี่น้องปองปายเอ้ย หัวสิไข่บัว หัวสิไข่แล้วบ่ เผ็ด เผ็ด เออ เออ แค่บางเผ็ดมันจะพอจะติดบ่วงติดจองซื่อๆ ข้าวก็เล่นอยู่ หากินได้เผ็ด โถ่ เผ็ดเว้ย
ส่งซีสามตัวในมือเจ้าเจ้าซักเด้อ
เออมันยากมันมีเวลาจะยองมันส่งขีนะ เออ เฉพาะว่าฮะกระบิกมันมาติดมากับเครื่องได้หาเนาะ
เจ้าตัวนึงแล้วกัน เจ้าตัวนึง
สิมีแมงขนูนอยู่บ่สู้มื้อนี้ผักเสริมเนี่ย เขาอยากมาเยื้องได้เมียละเงินอยากมาเยื้อง เยื้องหั่นน่ะเด้อ คันมันได้สิไปผากเขา แซ่บแซ่บพี่น้องแซ่บ
ถึงว่า
ใส่น้ำปลาหรอก
ฮะ
ไปพี่น้องไปพร้อมเสิร์ฟ กินข้าวก่อน ถิ่มลูกนำอีแม่ มาพี่น้องมา บ่ได้เรื่องได้ราว
ประตูเด้เย็นเย็นเย็น
เอาลูกปบหมักเพชร เผากินเผากิน
สบายดีมังเพชรดิบกับได้ขึ้นมา
เด่นนี่แม่เจียวอีพร
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
แก้วนางการนี่กับเพชรดิบ
ฮะ เออให้สู้เห็ดโลด บ่ไปเอาหาได้เมื่อย
กินข้าวแรกนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
เอาลูกสิตกนะเอาคือโปงหมิ่งแท้
อ๋อ หมดโต๊ะโต๊ะโอ้ย
เบอร์ซอยค่ะเนาะลืม กินข้าวบ่อิ่มดอกแบบนี้
ก้อยปลานิลมันกินแต่โดนเลยพี่น้องอะ
อู้มันกินน้ำแม่ก็แซ่บ อู้เนาะเอาไปปรุงเนาะ ตัวบ่นอนหัวน้ำนอนแล้วก็บ่นอน
อะไรเนี่ย
เอาน้ำมาจะใส่นี่เฮ้ยได้ลงมาดิเปียกบ่ได้ก้นคอยนี่แน่
อืม
น้ำเครื่องพอมึงเอ้ย ย่อเครื่องไปแม่
เอาใช่
เกิดกินดิจ้ะ
เปียกบ่เลยก้นข่อย กูย่อไปก่อนกู
เรียกว่าได้สินกันจ้ะ
เออเปียกกะยา อย่าบังกล้องแม่ดิลูก โอ้ยกับกล้องแม่นะ
โอ้ยมากินจีจอดแล้วจอย
สาน้ำพี่น้อง กินที่ดอกบ่นั่นน่ะ กิน
แซ่บอีกบ่เฮ้ย
อืม
มีจ้าให้พ่อแม่จ้อย มีจ้าให้แม่
เอาใช่บ่ได้นะ
ต่อย
หมู
ต่อยต่อยต่อยอีก
ไปลูกบ่ได้เนาะ
เออจุจี จุจีเอาจุ เอาไว้ด้วยไว้กินดอกมาผิด
เดี๋ยวจะอันลวกมาม่าค่ะ ลงมาคือลูก
ครับ จะมีเส้นยางยางยางตีรถเยอะ เนี่ยมาอยู่
เจ้าสิมาเพชรลงหันบ่จ้อย
ไหน
ลงอันนั้นบ่
หนาว มันเพชรลงหัน
นั่นอยู่บ่เขาคืออย่างไปมาเพชร
พอไปสิที่มาเอาในสายมะเพชรซิมโลกนะ
บ่ได้เฮิงบ่ได้กินแต่เฮิง
แม่ยังบอก
แซ่บพวกกินอยู่
หาข้าวใช้กินตลอดกับบ่ไหวได้พี่น้อง รุ่นกินทีหนึ่งแซ่บอยู่
แบ่งให้เขาดูก่อน ลงให้ดู
ก็ต้องอันนี้
แห้งแห้ง
หาลูก
กว้างไม่ยิ่งนะ
มันจะเก่าตาน้องมัน ว่าอย่างนั้นน่ะเดียว คำเว้าน่ะแยกแยะในเว้ากับผู้ใหญ่กับผู้น้อยนะ กวมรวมเบิด
นอนได้ พักผ่อนนะ
ตะกี้ว่าสิกินอยู่ลุ่มพุ่นแหละแต่มักเผ็ด
มาเด้อมาเด้อ
อยากเข้มเนาะบ่กินไปกินมาเนาะ มันจะค่อยกินสดน้ำหมดเมื่อย กินสดน้ำแบบนี้แห้ง ยาอะไรนะ
ว่า ว่าไว้เนาะ
อืม อืม อืมพอมึงไปกล่องมาใส่ข่อย ไปล้างมือก่อนจ้าเนาะ